ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะเป็นการถ่ายคลิป One day trip นะคะ เฮ้ย ไม่ใช่ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ agane Channel นะคะ วันนี้นะคะที่เรามาอัดกันก็คือเป็น One day vlog with me นะคะ วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียว เรามากับเพื่อนของเรานะคะสองคน ตอนนี้เป็นเวลา 8:57 นะคะ แล้วก็กำลังจะไปกินข้าวกัน หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะไปนั่งอ่านหนังสือ เพื่อเหมือนกับแบบเป็นแบบรอเวลาระหว่างก่อนเราไปติว NL นะคะ นี่ก็จะแบบเป็นของที่เราพกมานะคะ ก็จะมี AirPods เสียบอยู่ที่หู แล้วมีสายชาร์จนะคะ 2 อันของแบบ iPhone อันนึง แล้วก็ iPad อันนึง แล้วก็มี iPad นะคะ แล้วก็มีสมุดอันนี้เป็นของ มูจินะคะ ก็ผิดด้านเลย ก็จะเอาไปจดแบบว่าเวลาอยากจดอะไรบลาบลาที่เรียนนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นกระเป๋าดินสอ ก็จะพกแบบพวกปากกาอะไรอย่างนี้มา ปากกาแบบร้านแท่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบใส่มาในนี้นะคะ แล้วก็ มีกุญแจรถนะคะ มี สเปรย์แอลกอฮอล์ มี ลิปมันที่มีสีนะคะ ก็เป็นของ Innisfree อันนี้ทาง่ายมาก ทาแล้วแบบดูปากแบบมีชีวิตชีวาขึ้นมานะคะ อันสุดท้ายก็จะเป็น กระเป๋าตังค์นะคะ อันนี้ก็แบบเป็นของที่เราพกมาหลักๆนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามครึ่งแล้วนะคะ กำลังจะขับรถไปเรียนที่คณะนะคะ วันนี้ก็บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ แล้วก็กำลังจะไปคณะกันเพราะว่าเรามีติว NL เมื่อเช้ายังพูดไม่จบ คือ NL อ่ะ มันจะมีทั้งหมด3สอบ3รอบใช่ไหม คือที่เรากำลังจะสอบก็คือจะเป็น NL 1 ก็คือตอนนี้เราเรียนอยู่ปี 3 ก็คือสอบ NL 1 แล้วก็จะสอบ NL 2 ตอนปี 5 แล้วก็ NL 3 ปี 6 อันเนี้ยก็คือแบบคนที่จะจบออกมาเป็นหมอทุกคนเลยเนี่ยก็คือจะต้องผ่านการสอบ NL นะ ทั้งหมด 3 ครั้ง และนี่ก็เป็นครั้งแรกของเรา จะเป็นการสอบแบบรวมความรู้ทั้งหมดที่เราเรียนมาตั้งแต่แบบ pre-clinic นะคะ วันนี้ติวประมาณ 3 ชั่วโมง ก็ติวตั้งแต่แบบ4โมงถึงทุ่มหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะก็4โมงแล้ว เราก็กำลังจะเริ่มติว NL กันแล้วนะคะ ก็เป็นไงบ้างเพื่อน
ตื่นเต้นมากๆเลยไม่เคยติวมาก่อนเลย
เฮ้ย เป็นเวลา6 โมงค่ะ ตอนนี้เราก็แบบว่าเพิ่งจะพักครึ่ง แต่ว่าเรารู้สึกเหมือนแบบว่าใช้แบบพลังงานในการเรียนผ่านไปแล้วแบบ2 วีคอะไรเงี้ย เหมือนเรียนติดกันไปแล้ว2 วีคทั้งที่เพิ่งผ่านไปแบบชั่วโมงครึ่งนะคะ
One hour later.
ตอนนี้ก็คือเลิกติวแล้วสูบพลังมาก หิวข้าวมาก หิวข้าวแบบที่ว่าไม่มีแรงเขียนแล้ว โอ้ยดูดิฟ้ามืดแล้ว ออกมาไม่เห็นพระอาทิตย์ตกนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ ร้านยำนะคะ ก็คือเหนื่อยมากแล้วก็ต้องการอะไรที่แบบฮิวจิตใจของเรา จุดส่วนรวมของแก๊งเราก็คือยำ
ไง
ยำจริง ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะกลับหอนะคะอาบน้ำ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะกลับหอแล้วนะคะ เย้ จะจบวันแล้ว กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณแบบ สองทุ่ม สองทุ่มครึ่งอะไรประมาณนี้ ก็คือแบบไปกินข้าวมา เพราะเดี๋ยวจะต้องอ่านหนังสือต่ออีกแล้ว คือเหมือนกับตอนนี้มันเหลือเวลาอีกแบบ ไม่กี่วัน ก็เลยเหมือนกับแบบว่า มีเวลาว่างก็คือต้องอ่านอะไรแบบนี้ ก็หนึ่งวันของเราก็จะเป็นแบบประมาณนี้ทุกคน ต้องหาที่อ่านหนังสือต้องไปติวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็แบบอาจจะมีไปเที่ยวบ้างประปรายอะไรอย่างงี้ งั้นเดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ